พี่น้องทุกคนสวัสดีค่ะ หลังจากที่ อันป้าแล้วทางป้าทางไม้แล้วนะคะหน่อไม้ มีจังนอนเนี่ยจ้าบังก่อน เนี่ยจ้ามีอยู่ เนี่ยจ้าทางออกแล้วนั่นทั้งหมดแดงกับมีจ้าพี่น้องเอ้ยมีแต่น้องงามๆพอตะปุตะปีอยู่จ้านั่นหน่อไม้ หน่อไม้อยู่นานี่แหละค่ะ มาทางมันยังออกมันหกลายจ้าพี่น้องนี่งอหนึ่งป้าเถอะกำลังงามพี่จ้าเถอะอีกอะ อู้หลายน้อยอยู่จ้าเนี่ย โอ้ย แล้วทางเราไม่ได้ดึงออกมาผู้เฒ่าทางเนาะค่ะเนาะก็ว่าไม่แห้งดึง มีทางซอยกับผู้ใดผู้ใดท้ายให้ ไม่มีผู้ใดท้ายให้เด้อค่ะเด้อต้องท้ายเอง ผู้เฒ่ามันท้ายว่าเป็นนกจ้า ต้องเสียงเคียงตัดหญ้ากับมีจ้าเนี่ย เสียงที่ดังจังน้อยนะคะเด้อเพราะว่ามัน หัวก็ตัดหญ้าคันแท้อยู่ เนี่ยจ้าเนี่ยพอตะพอตะแปะเลย เนี่ย โอ้ มันทำมันทันใหญ่ค่ะพี่น้องมันจะติดหนทางแล้วค่ะมันทำมันใหญ่ หนทางก็อยู่เนี่ยค่ะเนี่ยหนทางคนเที่ยวไปเที่ยวมา หนาอยู่ติดทางนะคะ หลายน้อยอยู่นะคะเนี่ย เอาไปกับข้าวแกงก็แล้วค่ะ แต่ว่าปัญหาคือมันบ่ทันใหญ่ <laughs> มันใหญ่กว่านี้ก่อนโอ้มดแดงหลายพี่น้อง อู้ตะพอตะแปะนี่น้อนึงเหรอคะเนี่ยนี่น้อนึงนี่นี่นี่น้อนึง เนี่ย นะคะเนี่ย ขอบคุณหลายๆนะคะที่มารับชม เดี๋ยวแป๊บนึง ขอบคุณหลายนะคะได้ขอมารับชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้เดี๋ยวไปให้ เจ้ามีแห้งก่อน ปวดตันใหญ่แล้วเจ้ามีแห้งก่อนจ้าเสียเอาใบมีดไปให้ โอ้เนาะค่ะ หมุนปงหมุนป้าอีดีแล้วค่ะเนี่ย ทางเนี่ยทางไม้ทางหญ้ามาแล้วเนี่ยเป็นเฮ้ยมันจะเบิ้งเนี่ย เนี่ยจ้าแล้วทางออกไปเนี่ยเนี่ย เนี่ยห้อยป้าแล้วทาง แม่กับเบิ้งคันแท้ เบิ้งหยังเบิ้งน้ำเบิ้งหยังไปแม่กระจกไปหุ่น หน่อไม้ปะทุโอ้ห้อยหักไปกับมีจ้า มันก็ติดหนทางคือว่าแหล้วเนาะค่ะเนาะมันบ่ มีคนมาเฝ้าค่ะ ก็บ่ได้มาตรงมือ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อที่เขามารับชม นี่ นะคะ ได้ยินได้ยิน ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้ ไปแค่นี้ก่อนนะคะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่รับชมคลิปนี้ นะคะก่อนน้ำไม้ก็ยุติกันเนี่ยค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ขอยุติคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ